ช่วงค่ำวันที่ 23 กันยายน 2566 ณ ข่วงวัฒนธรรมเมืองยวมใต้ พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุรเชษฐ์ พุ้ยน้อย นายอำเภอแม่สะเรียง เป็นประธานในพิธีเปิดการเสวนา ก้าวต่อไป พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง มีผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆ เข้าร่วมเวทีเสวนา ได้แก่ตัวแทนชุมชน ร้านค้า ผู้แทนชาติพันธุ์ ผู้แทนศาสนา ผู้แทนสถานศึกษา ที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอแม่สะเรียง และผู้แทนภาคประชาชน เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ เทศบาลตำบลเมืองยวมใต้ ได้รับงบประมาณจากยุทธศาสตร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นเงินจำนวน 10,990,000 บาท เฉพาะตัวอาคาร ซึ่งยังขาดงบประมาณในการปรับปรุงห้องจัดแสดงนิทรรศการวิถีชนเผ่าต่างๆ ในแม่สะเรียง สืบเนื่องจากต้องดำเนินการจัดทำการประชาพิจารณ์ เพื่อประกอบการขอรับการสนับสนุนงบประมาณต่อไป วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน หน่วยจัดการศึกษาอำเภอแม่สะเรียง จึงได้บูรณาการร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองยวมใต้ จัดเวทีเสวนา ก้าวต่อไป พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียง เพื่อระดมความคิดเห็นในการปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตของคนแม่สะเรียง และเพื่อประชาสัมพันธ์การเตรียมปรับปรุงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ให้เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ ความเป็นมา วิถีชีวิต ภูมิปัญญา ให้เป็นแหล่งสร้างความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์วัฒนธรรมของท้องถิ่น เป็นคลังปัญญาสำหรับชุมชน คนในพื้นที่ และผู้ที่สนใจทั่วไป
เราคาดหวังว่า หากมีการฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้ สำเร็จนะครับ ก็จะสร้างนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ มีนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอแม่สะเรียง ก็จะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการ ต่างๆในพื้นที่ด้วย ตลอดจน ก็จะส่งต่อนะครับ เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของวัฒนธรรมให้กับเยาวชนนะครับ ของเรานะครับในการที่จะช่วยกันสืบสานนะครับ แล้วก็รักษาตลอดจนต่อยอดนะครับของ วิถีชีวิตของอำเภอแม่สะเรียงให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ในฐานะเป็นเจ้าบ้านนะฮะผมอยากเห็น พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงเนี่ยให้มีความยั่งยืน เป็นแหล่งเรียนรู้ของ เรียกว่าเป็นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะอำเภอแม่สะเรียงเนาะอยากจะให้มีการบูรณาการ ร่วมกันทุกภาคส่วน ที่อยู่ในท้องที่ ไม่ว่าจะเป็นอบท หรือว่าเป็นส่วนราชการ ให้อยากให้ช่วยกันดมความคิดหรือว่างบประมาณ ให้มีการ ก่อสร้างปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่มีชีวิต ชีวาฟื้นขึ้นมาให้เหมือนเดิมนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะ สื่อและฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มันมีอัตลักษณ์ ในความเป็นพิพิธภัณฑ์ โดยเฉพาะเรื่องของความเป็นล้านนาตะวันตก เรื่องของความเป็นพหุวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อย่างที่ผมเรียนแต่แรกว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือไตเติ้ลให้กับนักท่องเที่ยวไตเติ้ลให้กับผู้ที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ ในเรื่องของชาติพันธุ์ ในเรื่องวิถีชีวิต ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของวิถีต่างๆนะครับในแม่สะเรียงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ที่เนี่ยมีความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นล้านนา ความเป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ให้กับคนรุ่นหลัง และก็ผู้ที่เข้ามาเยือน ในถิ่นของแม่สะเรียงแห่งนี้ครับผม